รูรั่วที่มองไม่เห็น แต่เงินหายทุกเดือน ลองนึกภาพเงินเดือนเข้าบัญชีแค่ไม่กี่วันแรก ตัวเลขยังเต็มอยู่ แต่พอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ยอดคงเหลือร่วงลงอย่างน่าตกใจ คุณยังไม่ได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม หรือไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ตัวเลขในบัญชีกลับหายไปเร็วเหมือนน้ำไหลลงพื้นปูน เหตุผลไม่ได้ซ่อนอยู่ในของชิ้นใหญ่ มันอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่คุณคิดว่าไม่กระทบ เช่น กาแฟแก้วละ หกสิบ ค่าเดินทางทุกเช้าเย็น รวมกันวันละร้อยสองร้อย ค่าขนมที่หยิบเพิ่มจากร้านสะดวกซื้อ ค่าบริการสตรีมมิ่งที่ตัดเงินอัตโนมัติ ค่าอาหารฟาสต์ฟู้ดที่บอกตัวเองว่าซื้อเพราะสะดวก ทั้งหมดนี้ดูเล็กเมื่อแยกกัน แต่รวมแล้วหนักไม่ต่างจากค่าเช่าห้องหนึ่งเดือน นี่คือรูรั่วที่กัดกินเงินเดือนจนคุณเหนื่อยใจ ต่อให้ตัดค่าใช้จ่ายใหญ่ไปแล้ว รูรั่วเล็กๆ นี่แหละ ยังทำให้คุณอยู่ในภาวะเงินไม่พอใช้ตลอดเวลา หลายคนไม่รู้ตัว เพราะคิดว่าเงินหายไปเพราะรายได้ต่ำ แต่ความจริงคือรายจ่ายจุกจิกนี่แหละที่กดเงินออกจากกระเป๋า คุณรู้สึกว่าเหนื่อยทั้งที่ทำงานเต็มที่ แต่กลับไม่มีเงินเก็บ คุณบอกกับตัวเองว่าจะเริ่มเก็บเดือนหน้า แต่เดือนต่อมาก็เป็นเหมือนเดิม เพื่อหยุดการไหลออก คุณต้องเห็นรูรั่วชัดก่อน ผมอยากให้ลองโฟกัสกับ ห้า จุดนี้ หนึ่ง. ค่าเดินทาง หากคุณใช้รถส่วนตัว ลองบวกค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน ค่าที่จอด มักสูงกว่าที่คาด ถ้าใช้ขนส่งสาธารณะ รวมค่าโดยสารรายเดือนแล้วก็ตัวเลขไม่น้อย สอง. ค่าอาหาร หลายคนซื้ออาหารตามสะดวก ไม่ได้วางแผนล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายพุ่งสูงกว่าการทำอาหารเอง หรือการกำหนดงบรายวัน สาม. ค่าเครื่องดื่ม กาแฟ น้ำอัดลม น้ำผลไม้ ซื้อบ่อยกว่าที่นึก ทุกแก้วคูณจำนวนวันแล้วกลายเป็นตัวเลขใหญ่ สี่. ค่าสมัครบริการรายเดือน ทั้งสตรีมมิ่ง เพลง หนังสือออนไลน์ เกม รวมแล้วอาจเกินพันบาทต่อเดือน และบางอย่างคุณไม่ได้ใช้จริง ห้า. ของจุกจิก เช่น เสื้อผ้าแฟชั่น ของตกแต่ง ของที่ซื้อเพราะโปรโมชั่นลดราคา หลายครั้งไม่ใช่สิ่งจำเป็น เมื่อคุณเห็น ห้า จุดนี้ชัดขึ้น ความจริงก็ตีแสกหน้า การที่เงินหายไปไม่ใช่เพราะคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใหญ่โต แต่เพราะคุณไม่ใส่ใจกับการรวมกันของค่าใช้จ่ายเล็กๆ ถ้าอยากหยุดรูรั่ว เริ่มด้วยการบันทึกทุกบาทติดต่อกัน เจ็ด วัน ใช้สมุดหรือโทรศัพท์ก็ได้ จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อคุมเข้มจนเครียด แต่เพื่อให้ตาคุณเห็นตัวเลขจริง คุณจะรู้ว่ากาแฟที่คิดว่าซื้อเพียงไม่กี่แก้ว กลายเป็นพันกว่าบาทในหนึ่งเดือน จังหวะนี้เองที่หลายคนตกใจ เพราะความรู้สึกไม่ตรงกับข้อเท็จจริง คุณเคยมั่นใจว่าใช้เงินพอดี แต่เมื่อเห็นตัวเลขตรงหน้า คุณปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไป แล้วอะไรคือทางออก สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การเลิกทุกอย่างทันที แต่เลือกตัดรูรั่วเพียงหนึ่งจุดในแต่ละเดือน ตัวอย่างเช่น เดือนนี้ลดเครื่องดื่ม เดือนหน้าโฟกัสค่าบริการรายเดือน การค่อยๆ ตัดทีละรูทำให้ไม่กดดันและทำได้ต่อเนื่อง ถ้าคุณยังลังเล ให้ลองมองไปข้างหน้าอีก หก เดือน หากคุณไม่ทำอะไรเลย รูรั่วเล็กๆ จะดูดเงินเก็บไปหลายหมื่น แต่ถ้าคุณตัดออกแม้เพียงจุดเดียว คุณจะได้เห็นเงินเหลือเก็บจริงเป็นครั้งแรก ความรู้สึกที่ได้เห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นในบัญชี เป็นแรงกระตุ้นให้คุณอยากเดินต่อไปเอง นี่คือการพลิกจากความสิ้นหวังไปสู่ความหวัง ไม่ใช่ด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่ด้วยการอุดรูรั่วที่ทำให้คุณเสียเงินโดยไม่รู้ตัว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะหันกลับมามองบัญชีตัวเอง ลองจด ลองรวม ลองเลือกตัดสักหนึ่งรูรั่วในเดือนนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าเงินเดือนเดิมที่คุณเคยบ่นว่าไม่ คุณเคยเก็บใบเสร็จแล้วหายไปไหนไม่รู้ไหม พอถึงสิ้นปีหายากยิ่งกว่าทอง บางครั้งมันอยู่ในลิ้นชักที่เต็มไปด้วยเอกสารกองพะเนิน บางครั้งก็หายไปพร้อมถุงกระดาษที่ถูกโยนทิ้งไปนานแล้ว พอถึงเวลาจะยื่นภาษี ความรู้สึกคือเสียดาย เงินที่น่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายกลับหายไปเพราะไม่เคยใส่ใจตั้งแต่ต้นทาง นี่คือความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำบ่อยที่สุด การไม่เก็บเอกสารตั้งแต่แรกทำให้สิทธิ์หายไปโดยไม่รู้ตัว ภาษีไม่ได้คิดเฉพาะตัวเลขรายได้ มันคิดจากหลักฐานว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่กฎหมายให้ใช้ลดหย่อนได้ หากไม่มีหลักฐาน คุณก็เหมือนคนไม่มีสิทธิ์ สิ่งที่ควรได้กลับหายไปในพริบตา ภาพซ้ำซากนี้เกิดขึ้นทุกปี ผู้คนรอให้ถึงสิ้นปีค่อยเริ่มหาหลักฐาน ยิ่งหายิ่งปวดหัว ยิ่งค้นยิ่งพบแต่เศษกระดาษที่ใช้ไม่ได้ ความเครียดถาโถมเหมือนถูกบังคับให้จ่ายเงินที่ไม่จำเป็น ทางที่กฎหมายเปิดทางให้แล้ว แต่เราเองไม่เดินเข้าไป วิธีแก้คือการสร้างระบบเก็บเอกสารตั้งแต่ต้นปี ฟังดูธรรมดา แต่ถ้าทำจริง คุณจะย่นระยะเวลาความเครียดได้ทันที วิธีที่ง่ายที่สุดคือแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับเอกสารโดยเฉพาะ อาจเป็นกล่องแฟ้มหนึ่งใบ หรือโฟลเดอร์ในโทรศัพท์ ทุกครั้งที่มีค่าใช้จ่ายที่ลดหย่อนภาษีได้ คุณต้องเก็บทันที ห้ามผลัดวัน การทำทันทีจะเปลี่ยนพฤติกรรมโดยอัตโนมัติ อย่าดูถูกใบเสร็จเล็ก ๆ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าบริจาค หรือเบี้ยประกันชีวิต ใบเสร็จเหล่านี้เหมือนแต้มสะสมที่คุณเก็บระหว่างปี พอสิ้นปี แต้มเหล่านี้รวมกันกลายเป็นเงินที่คุณต้องจ่ายเพิ่ม การไม่เก็บคือการทิ้งสิทธิ์ที่ควรได้ หลายคนบอกว่าลืมตลอด ความจริงไม่ใช่การลืม แต่เพราะไม่มีระบบคอยรองรับ ถ้าคุณมีกล่องหรือโฟลเดอร์ที่ตั้งชื่อชัด ทุกครั้งที่ได้เอกสารใหม่ คุณก็โยนเข้าไป ไม่ต้องคิดซับซ้อน เมื่อสิ้นปีคุณเพียงเปิดกล่องนั้น ทุกอย่างก็พร้อมส่ง อย่าลืมว่าเอกสารบางอย่างไม่ใช่แค่ใบเสร็จ แต่รวมถึงสัญญาเงินกู้ หนังสือรับรองดอกเบี้ยบ้าน หรือเอกสารจากกองทุนต่างๆ การรวบรวมตั้งแต่ต้นจะลดความเสี่ยงที่คุณต้องวิ่งวุ่นปลายปี ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยให้คุณตรวจสอบสิทธิ์ที่ยังขาดได้ทันเวลา ภาพที่ควรอยู่ในหัวคือการสะสมแต้มระหว่างปี ไม่ใช่รอสิ้นปีแล้วนับคะแนน ใบเสร็จแต่ละใบคือคะแนนที่ช่วยลดค่าเช่าประเทศของคุณ ถ้าคุณไม่เก็บแต้ม คะแนนก็หายไป เงินก็ไหลออกไปมากกว่าเดิม บางคนคิดว่าตัวเองรายได้น้อยไม่จำเป็นต้องเก็บ เอกสารพวกนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับเงินสดที่คุณวางทิ้งไว้ ถ้าไม่หยิบใช้มันก็ไร้ค่า การเก็บเอกสารจึงไม่เกี่ยวกับรายได้สูงหรือต่ำ แต่เกี่ยวกับรักษาสิทธิ์ของตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเก็บเอกสาร คุณจะพบความรู้สึกใหม่ ความมั่นใจเพิ่มขึ้น เพราะคุณรู้ว่าทุกใบที่อยู่ในมือจะช่วยคุณได้ คุณจะไม่กลัววันยื่นภาษีอีกต่อไป เพราะคุณมีแต้มสะสมเต็มกระเป๋า แล้วถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ ภาพที่จะเกิดขึ้นคือสิ้นปีต้องนั่งเสียดายอีกครั้ง เสียดายเงินที่หายไป เสียดายสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้ เสียดายเวลาที่หมดไปกับการหาของที่หาไม่เจอ เสียงในหัวจะก้องขึ้นเรื่อยๆว่า ถ้าเก็บตั้งแต่แรกก็คงไม่เสียแบบนี้ ความจริงไม่ใช่ใครมาขโมยสิทธิ์ไปจากคุณ จะคุณเป็นคนปล่อยมือเอง ตอนนี้จึงถึงเวลาที่
ลองคิดภาพคนสองคนทำงานได้เงินเท่ากัน รายได้เท่ากันทุกบาท แต่ตอนสิ้นปี คนหนึ่งเสียภาษีครึ่งหนึ่งของอีกคน ทั้งที่กฎหมายเดียวกัน กฎเกณฑ์เดียวกัน สิ่งที่ต่างคือ คนหนึ่งรู้จักใช้สิทธิ์หักลดหย่อน ส่วนอีกคนไม่เคยสนใจ ปล่อยให้เงินไหลออกไปโดยไม่จำเป็น นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงทุกปี คนจำนวนมากจ่ายภาษีเกินไปโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่เคยศึกษาเรื่องสิทธิที่กฎหมายเปิดไว้ เงินที่ควรอยู่ในมือกลับกลายเป็นตัวเลขที่ถูกตัดออกไปแบบเงียบๆ เมื่อไม่ได้ใช้สิทธิ์ ความรู้สึกคือถูกบังคับให้จ่าย เงินที่หามาด้วยหยาดเหงื่อต้องหายไปเพราะความไม่รู้ ภาพนี้สร้างความกดดันในใจ เหมือนทำงานทั้งปีเพื่อจ่ายให้รัฐอย่างเดียว ความไม่รู้กลายเป็นต้นทุนที่หนักกว่าภาษี ความจริงแล้วสิทธิ์หักลดหย่อนมีหลากหลาย ตั้งแต่สิทธิพื้นฐานที่ทุกคนควรได้ ไปจนถึงสิทธิ์จากค่าใช้จ่ายเฉพาะทาง ตัวอย่างง่ายที่สุดคือค่าลดหย่อนส่วนตัวและคู่สมรส ถ้าคุณไม่กรอก คุณก็จ่ายเพิ่มทันที สิทธิ์ลูกและพ่อแม่ที่เลี้ยงดู ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่หักออกได้ทันที โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ยังมีค่าดอกเบี้ยบ้านที่กฎหมายให้หักได้ หรือเบี้ยประกันชีวิตและประกันสุขภาพ ที่ไม่เพียงปกป้องครอบครัว แต่ยังช่วยลดภาษีได้จริง รวมถึงค่าบริจาคที่หลายคนไม่รู้ว่า ลดได้ถึงสองเท่าของเงินที่จ่ายออกไป ลองหยุดคิดสักนิด ถ้าเก็บเอกสารครบ และกรอกสิทธิ์ทุกข้อ ภาษีของคุณจะลดลงกี่พัน กี่หมื่น บางคนอาจถึงหลักแสน เงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินที่รัฐคืนให้ แต่คือเงินที่คุณเก็บไว้กับตัวตั้งแต่แรก สิ่งที่ทำให้หลายคนพลาดคือ ความคิดว่าต้องมีรายได้สูงเท่านั้นถึงจะใช้สิทธิ์ได้ ความจริงคือทุกคนมีสิทธิ์ ไม่ว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ สิทธิ์เหล่านี้ถูกเขียนไว้ให้ใช้ร่วมกัน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง อีกความเข้าใจผิดคือ คิดว่าต้องลงทุนใหญ่โตถึงจะลดภาษีได้ ความจริงไม่ใช่เลย การใช้สิทธิพื้นฐานไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว เพียงแต่คุณต้องรู้และต้องกรอกอย่างถูกต้อง การไม่รู้ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะให้คุณเสียสิทธิ์ไปทุกปี สิ่งที่ควรทำคือ ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองตั้งแต่ต้นปี ลองจดลงกระดาษว่า ตัวคุณและครอบครัวมีสิทธิ์อะไรบ้าง ใช้ได้กี่บาท แล้วคอยเก็บเอกสารประกอบให้ครบ เมื่อคุณเริ่มทำแบบนี้ ภาพในหัวจะเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความมั่นใจ คุณจะเห็นว่าภาษีไม่ได้ถูกกำหนดตายตัว มันยืดหยุ่นได้ตามการจัดการของคุณ สิ่งที่น่าตกใจคือ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ใช้สิทธิ์แม้แต่ครึ่งหนึ่งของที่กฎหมายให้ไว้ เงินที่ควรอยู่ในกระเป๋าถูกทิ้งไปโดยไม่มีเหตุผล การเสียเงินเพราะความไม่รู้ คือความเจ็บปวดที่หนักกว่าการถูกบังคับจ่าย นี่คือจุดพลิก หากคุณรู้จักสิทธิ์และใช้มันเต็มที่ คุณจะพบว่าภาษีไม่ใช่ศัตรู มันกลายเป็นระบบที่คุณเลือกเดินเอง คุณเป็นคนกำหนดว่าจะจ่ายเท่าไหร่ตาม
เทคนิคซื้อของแบบตั้งเพดาน คุณเคยยืนอยู่หน้าชั้นวางสินค้าแล้วรู้สึกว่าอยากได้ทุกอย่างหรือไม่ สุดท้ายกลับออกมาพร้อมถุงเต็มมือ ทั้งที่ตอนแรกตั้งใจซื้อแค่ของสองชิ้น ความจริงไม่ได้อยู่ที่ราคาสินค้า แต่อยู่ที่สมองคุณโดนกระตุ้นให้ตัดสินใจทันที ทุกวันเราต้องเจอกับการตลาดที่บีบให้ใช้เงิน ป้ายลดราคา เสียงประกาศ โปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ทั้งหมดถูกออกแบบมาให้คุณควักเงินเพิ่มโดยไม่ทันคิด คุณเดินเข้าไปเพราะต้องการของจำเป็น แต่กลับออกมาพร้อมของที่ไม่ได้อยู่ในแผน เมื่อเป็นแบบนี้ซ้ำๆ เงินที่ควรเหลือก็หายไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็กลับมาบ่นว่าเงินไม่พอใช้ ทั้งที่ปัญหาเกิดจากการซื้อโดยไร้เพดานกำกับ เทคนิคที่จะช่วยคุณได้คือ การตั้งเพดานการซื้อก่อนจ่ายทุกครั้ง ไม่ใช่เพดานกว้างๆ แต่เป็นตัวเลขที่กำหนดล่วงหน้า วิธีนี้ทำให้สมองหยุดหลงไปกับคำว่าโปรโมชั่น แล้วกลับมามีสติว่าเงินที่ใช้ต้องไม่เกินเท่าไหร่ ลองแบ่งเป็น สาม ชั้น ชั้นแรก เพดานของเล็ก เช่น เครื่องดื่ม ขนม หรือของใช้ส่วนตัว กำหนดตัวเลขสูงสุดต่อครั้ง เช่น ไม่เกิน ห้าสิบ หรือ ร้อย หากเกินจากนี้ต้องตัดใจ ชั้นที่ สอง เพดานของกลาง เช่น เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า ตั้งวงเงินสูงสุดต่อเดือน เช่น พัน หรือ สองพัน แล้วบังคับให้เลือก ถ้าจะซื้อของใหม่ต้องรอเดือนถัดไป ชั้นที่ สาม เพดานของใหญ่ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์ เฟอร์นิเจอร์ ตั้งกติกาว่าต้องเก็บเงินถึงจำนวนที่วางไว้ก่อนจึงค่อยซื้อ ไม่ใช้หนี้ ไม่ผ่อน ถ้าไม่มีเงินก้อนตามเพดาน ก็คือยังไม่ถึงเวลา
เมื่อคุณใช้ระบบนี้ คุณจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจน เพราะทุกครั้งที่เดินออกจากร้าน คุณรู้ว่าตัวเองใช้เงินตามเพดาน ไม่เกินไปจากที่กำหนด การตัดสินใจถูกทำให้ง่ายขึ้น ไม่ต้องลังเลนาน การตั้งเพดานยังทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน เวลาคุณเจอโฆษณา สมองจะมีเสียงเตือนทันทีว่า เพดานอยู่ตรงไหนทำให้หยุดก่อนเสียเงินเกินเหตุ สิ่งที่พลิกความคิดหลายคนคือ การมีเพดานไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกถูกกัก แต่กลับทำให้คุณมีอิสระที่ใช้ได้อย่างมั่นใจ เพราะคุณรู้ว่ามันไม่กระทบเงินกองหลัก คุณใช้แล้วสบายใจ ไม่รู้สึกผิดเหมือนเมื่อก่อน หากยังไม่เชื่อลองทดสอบด้วยตัวเอง กำหนดเพดานของเล็กเพียงหนึ่งสัปดาห์ แล้วบันทึกการใช้เงิน คุณจะพบว่าค่าใช้จ่ายลดลงกว่าที่คิด และคุณเริ่มมีเงินเหลือเก็บจริง การฝึกเพดานครั้งแรกอาจไม่ง่าย แต่เมื่อคุณทำต่อเนื่อง สมองจะชิน จนกลายเป็นนิสัย จากที่เคยควบคุมยาก คุณจะใช้เงินอย่างมีกรอบโดยไม่ต้องฝืน ถึงเวลาตั้งเพดานของคุณแล้ว เขียนตัวเลข สาม ชั้นเก็บไว้ในโทรศัพท์หรือกระเป๋าสตางค์ทุกครั้งที่กำลังจะจ่ายให้หยิบขึ้นมาดู เพื่อเตือนว่าวันนี้คุณต้องไม่เกินเส้นที่ตัวเองขีดไว้ ถ้าคุณเริ่มจะกายตั้งเพดาน คุณจะหยุดการไหลออกที่ไร้เหตุผล แล้วค่อยๆ เห็นเงินเหลือในบัญชีเพิ่มขึ้นทุกเดือน อย่าปล่อยให้การตลาดชี้นำเงินในกระเป๋าคุณอีกต่อไป เพดานคือกติกาที่คุณสร้างเอง แล้วมันจะทำให้คุณเป็นฝ่ายนำเกม ลองมองชีวิตคนเวลายื่นภาษี บางคนเดินเข้าไปด้วยใจที่สั่น รู้สึกถูกบีบให้จ่ายโดยไม่ทันตั้งตัว บางคนกลับยื่นแบบด้วยใบหน้ายิ้ม รู้ตัวว่าทุกสิ่งถูกเตรียมไว้แล้ว ภาพนี้ต่างกัน เพราะคนหนึ่งปล่อยให้ระบบเลือกให้ อีกคนเลือกเส้นทางด้วยตัวเอง ความเจ็บปวดของหลายคนอยู่ตรงที่ไม่เคยวางแผน เงินที่หามาทั้งปีไหลออกไปก้อนใหญ่ พอถึงวันยื่นก็รู้สึกหมดสิทธิ์ ไม่มีทางหนี เหมือนชีวิตถูกกำหนดล่วงหน้า ทุกครั้งที่ตัวเลขปรากฏบนหน้าจอ หัวใจแทบหยุดเต้น ความเครียดกดทับเหมือนกำแพงสูงที่ข้ามไม่ได้ เมื่อไม่เตรียม การเสียภาษีจึงกลายเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด ทุกคนรู้ว่าต้องจ่าย แต่ต่างกันที่ใครเป็นผู้เลือก ถ้าคุณไม่เลือก เส้นทางถูกวางไว้ให้แล้วโดยระบบ ตัวเลขในช่องสุดท้ายไม่เคยเมตตา ความรู้สึกนี้คือการสูญเสียสิทธิ์ที่แท้จริง แต่ความจริงคือ คุณมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ต้นทาง คุณเลือกได้ว่าจะจ่ายเท่าไหร่ภายใต้กฎหมาย คุณเลือกได้ว่าจะเก็บสิทธิ์ครบหรือไม่ คุณเลือกได้ว่าจะลงทุนให้พอดีกับกำลัง หรือปล่อยให้เงินหายไปเฉยๆ คุณเลือกได้ว่าจะยื่นแบบอย่างผู้แพ้ หรือผู้ที่คุมเกม สิ่งที่หลายคนไม่เคยคิดคือ ภาษีไม่ใช่ตัวเลขที่ตายตัว มันคือภาพสะท้อนการจัดการชีวิต ถ้าคุณจัดการได้ดี ภาษีก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันคือการจ่ายค่าเช่าในระดับที่คุณกำหนดเอง ไม่ใช่การถูกบังคับให้อยู่ในกฎที่ตนไม่เคยเข้าใจ ทุกสิทธิ์ถูกเขียนไว้แล้วในกฎหมาย รอเพียงคุณหยิบมาใช้ สิทธิ์ส่วนตัว สิทธิ์ครอบครัว สิทธิ์บ้าน สิทธิ์ประกัน สิทธิ์ลงทุน และสิทธิ์จากการบริจาค ถ้าคุณไม่ใช้ มันก็หายไปทันที เงินที่ควรเหลืออยู่ในกระเป๋า กลับไหลออกไปโดยไร้เหตุผล จุดหักเหของเรื่องนี้คือ เมื่อคุณตัดสินใจเป็นเจ้าของแผนภาษีของตัวเอง ทุกอย่างจะเปลี่ยนทันที ความรู้สึกที่เคยเจ็บจะหายไป ความกังวลสิ้นปีจะเบาลง คุณจะเดินเข้าสู่ช่วงยื่นแบบด้วยใจที่สงบ เพราะคุณรู้แล้วว่าทุกสิทธิ์ถูกใช้เต็ม ทุกบาททุกสตางค์ถูกวางหมากอย่างรอบคอบ ลองจินตนาการปลายปีนี้ คุณนั่งลงเปิดแฟ้มเอกสาร เอกสารทุกใบเรียงตามเดือน ตัวเลขที่คำนวณไว้ตรงกับสิ่งที่คุณเตรียม เงินที่ต้องจ่ายไม่ทำให้ใจสั่น เพราะคุณรู้ล่วงหน้ามาแล้วทั้งปี ความรู้สึกคือความมั่นใจ ไม่ใช่ความกลัว แต่ถ้าคุณยังปล่อยให้เป็นเหมือนเดิม ภาพที่จะเกิดขึ้นคือคุณต้องยื่นแบบด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้า ก้มมองตัวเลขด้วยหัวใจที่หนัก ไม่มีอะไรในมือจะช่วยหักลด ไม่มีสิทธิ์ที่ใช้ทัน คุณต้องจ่ายเกินโดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ การเลือกอยู่ในมือคุณแล้ว เลือกจะเป็นเหยื่อของระบบ หรือเลือกเป็นผู้วางหมากชีวิต ถ้าคุณยอมเลือกตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่รู้สึกว่าภาษีเป็นศัตรูอีกต่อไป มันจะกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณรับได้อย่างสงบ สิ่งที่อยากให้คุณทำหลังจากฟังตอนนี้คือ นั่งลงกับตัวเลขที่คำนวณไว้ ตรวจสิทธิ์ที่คุณยังไม่ได้ใช้ ตรวจเอกสารที่คุณเก็บมาตลอดปี ตรวจงบลงทุนที่คุณตั้งไว้ และวางตารางยื่นแบบล่วงหน้า เขียนวันที่ลงปฏิทิน ตั้งเตือนบนโทรศัพท์ ให้มันกลายเป็นขั้นตอนที่คุณเป็นฝ่ายกำหนดเอง อย่ารอให้ระบบเลือกให้คุณอีกต่อไป ทุกบาทที่เสียไปเกินจำเป็น คือความผิดพลาดที่แก้ได้ง่าย ๆ เพียงคุณเลือกใช้สิทธิ์อย่างครบถ้วน และวางหมากตั้งแต่ต้นปี ภาษีอย่างพอดีคือภาษีที่คุณเลือกเอง เลือกแล้วใช้สิทธิ์ให้เต็ม เลือกแล้วเก็บเอกสารให้พร้อม เลือกแล้วลงทุนอย่างรอบคอบ เลือกแล้วคุณจะไม่เสียใจเมื่อถึงวันสุดท้าย เสียงนี้อยากชวนคุณลุกขึ้นในคืนนี้ เปิดแฟ้มภาษีของคุณ เช็คสิทธิ์ที่ยังว่างอยู่ เขียนแผนให้เสร็จ แล้วบอกตัวเองว่า ปีนี้คุณจะยื่นแบบด้วยหัวใจที่สงบ ไม่ใช่หัวใจที่สั่น เพราะการจ่ายภาษีไม่ใช่การถูกบังคับ มันคือการเลือก และการเลือกอยู่ในมือคุณตั้งแต่วินาทีนี้